너무 신나지 않나요? What the fuck? 떠올려보세요 당신이 겪은 이 모험의 나날들에대해서 본인이 다 말하기에는 입 아플 정도로 위대한 모험을 하고 온 자인 것은 맞다네 겉은 수작 부리지 말게나! 보물을 찾는 것도 물론 중요하지만 몸 같은 악한 혈기를 물리치기 위해 우리는 이곳에 왔으니 멈춰! 멈춰라 로시라테! 장장봉전. 어레이워. 모비웬. 아이야. 아. 이걸 말해드는 편이 좋겠군. 그들은 너희의 생각보다 피어들에서 더욱 절실하다 อามาเอามาแลนเหรอเจี่ยเดียดเดีอดเดือมึงไปเดีอดทีบเอ็พายเลยเจี๊ยโอ้ตาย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 แล้วเดาไม่ออกเลยเนีเดาไม่ออกเลยแต่ที่เขาเดากันถูกก็คืออีโก้อีโร่อีโก้อะเพพวกนั้นพวกทฤษฎีอะเดาถูกเนี่ยเนี่ยนไอนี้ปะคาบิล่าเนี่ยอย่างสวยเลยเที๊ยบไปคนสวยเลยโดนกูอะมึงโดนจริงไม่ได้หนุ่สวยค่ะเนี่ย โอ้โหอ๋อวิเวียนว่ะสกายลิม่าเลยเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ไปเรื่อยเลยไอตัวนี้นะ่ะไอพวกเนี้ยผมผมเดาว่าได้เป็นบอดฟีนเว้ยไช่ใช่ได้เป็นบอดฟีนและไอไฟฟ้านี่เนะี่ยผมว่าได้เป็นตัวมตุ่ปกเว้ยหรือเปล่าเอ้ทุกคนมันจะเป็นคนนี้เปล่าวะเนี่ยคนเนี้ยผมว่าได้เป็นคนนี้เว้ยเลืตรงนี้นะ่ะน่าจะเป็นบทอะไรสักอย่างที่แบบได้เพียงพัมมาทั้งผัวเรากห็นได้เพียงพัมแบบเพียงพัมเพียงพัมเพียงพัมใช่ไหม กำลังสารยาเยี่ยอะไรแกบอกฟีนอยู่นี่ครับอยู่โรเซสเต้หลุดเลยไก่ล่างเลยกลายเป็นสุดรวยโอ้ตาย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 เสื้อมีความคล้ายนะเสื้อมีความคล้ายเยี่ยนั่นแหละไอ้นอตฟลอตตูอ่ะเนี่ยเนี่ยมีความคล้ายดูไปอีกทีมีความคล้ายสัตว์และไอ้ที่ผมอยากจะรู้ที่สุดก็คือนี่เสียงใครไอเหลืองเหลืองเนี่ยมันเสียงใครโอเคผมพิทอสเดียดเลย ไอเสียงต้นท้ายอาจจะเป็นเสียงโรชินาเต้ไอไอดรอร์ที่รองเท้ารูดอะแหละผมว่าเนเสียงนั้นปะให้ผมเดาถ้าไม่ใช่ผมผมมาเลยแหละผมมาเลยแต่ถ้าใช่เราอาจจะได้สู้กับดรนเอาละเรามาพูดถึงอีโก้ของดรนกันดีกว่าผมหวังยังไงก็แต่มันก็คือระดับวาร์สแลยแต่ผมหวังอะหวังมันอยู่ระดับสูงสูงเดียวกับอเลฟบเลยอะพอดีไซน์มันหล่อมันสวยเกินไปอะ ผิดความขวังผมมากเลยนะคือไอ้ดอนอะ่ะมันจะเป็นผมบ๊อบตลอดไงผมบอ๊อบผมทอ,ทองทองมันอะ่ะเออแต่นี่มาแหวกเลยเว้ยาวยาวสสัตวยาวเหี้ยอแล้วดูดีมันไม่ใช่นานดอนด้วยซ้ำมันหน้าใครอะ่ะอีก,กัวม,มีในความสนุกสนานทักทุกวันเลยนะทุกคนม,ม,มีแต่เนี้ยหน้าอย่างดุอะ่ะโอ้มีตาแดงด้วยอยกางดุรามันชติแลนโอ้อยงนั้นเมืองนี้ก็มีแต่าาการหันลมเด็ดเพราะว่าในกรล่านลมในดอนโชเต้อ่ะ มีบทบาทมากมีบทบาทจริงๆถ้าผมได้พูดก็คือโดนคิโอเตเขาคิดว่าอะไรนะไอ้ก้างหานลงเป็นมังกรว<อ>่าแต่ผมจะไม่ผิดอะ่ะนั่นก็เป็นการกลับมาบ้าเกิดของโดนคิโอเตเลยปะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเที่ยน่าสนใจปะก็ไม่เห็นแล้วไ,ไ,ไม่มีอะไรเลยคลิปเนี้ยมาบนแค่เนี้ยแต่ดุอ่ะดุมากเลยเอาเจ้คนเนี้ยผมรู้ว่าเจ้นะเพราะว่าอีดอนน่าจะอายุเป็นพันๆอ่ะก็่าจจะอัดลงช่องแล้วผมอาจจะไลก์ก็ได้นะแต่ถ้าผมจะไลก์คือเน็ตมันกระจอกมากๆก็ระวังด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันในคัมโตเจ็ดนะทุกคนสี่